สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Nagashima นะครับ และเช่นเดิมครับ คุณอยู่ในเกม Tales of Grimm นั่นเองครับ ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับ จะเป็นการทำตามคำขอคุณมนทนนะครับ ซึ่งขอมาในเรื่องของ Talent Skill ของตัวละครนั่นเองครับ โดยในส่วนตัว Talent Skill ของตัวละครเนี่ยมีมากมายหลาย skill เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมเลยได้ทำการจัดกลุ่มนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการเล่าเรื่องมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของกลุ่มที่มีเนี่ยมีทั้งหมด 10 กลุ่มด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็เลยมีทั้งหมด 6 กลุ่มทีเดียวนะครับ ที่จะมาพูดในส่วนคลิปนี้นะครับ และที่เหลืออีก 4 กลุ่มเนี่ยก็จะไปพูดในคลิปถัดไปนั่นเองครับ และก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ ผมขอปูพื้นฐานให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่อง damage เวทมนต์แล้วก็ damage กายภาพนั่นเองครับ ถ้าถามว่าดูจากตรงไหนนะครับ มันไม่ใช่ดูจากท่าโจมตีตัวละครที่เป็นกราฟิกแล้วปล่อยออกมานะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราดูแบบนั้นนะเราก็จะคิดไปว่าตัวน้องยูรินะครับใช้ท่าโจมตีเนี่ย เป็นเวทมนต์นั่นเองครับ เพราะว่าท่าโจมตีของเธอเป็นน้ำแข็งใช่ไหมครับ เอาง่ายๆ คือคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันคือเวทมนต์นั่นแหละครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องยูริโจมตีทั้งสองท่าเป็น damage กายภาพทั้งหมดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าถามว่าเราต้องดูที่ไหนล่ะ ก็แนะนำว่าดูที่ในส่วนของตัว skill นั่นเองครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมแนะนำว่าให้คุณสแกนหาคำว่า Magic Damage หรือว่า Physical Damage นะครับ หรือว่าแค่คำสั้นๆอย่างคำว่า Magic กับ Physical ก็ได้ครับ มันจะมีเขียนอยู่ใน skill ครับ ถ้าคุณเจอ 2คำนี้ก็คุณจะสามารถรู้ได้ทันทีครับว่าตัวละครนั้นเนี่ยโจมตีเป็น skill รูปแบบไหนนั่นเองครับ เอาละครับมาเริ่มด้วย skill กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่ม buff สนับสนุนนั่นเองครับ skill แรกของเราเนี่ยก็คือ fluctuation นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ final damage เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 90 ถึง 110%ในเลเวล1ครับและจะสูงสุดไปจนถึง 100 ถึง 120%เลยทีเดียวในเลเวล3นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า fluctuation นะเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะมันช่วยให้การโจมตีหมู่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีการการันตีในส่วนของ Final Damage ด้วยนะครับ ซึ่งมันส่งผลให้ตัวละครที่เป็นกลุ่มโจมตีหมู่เนี่ยได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ fluctuation เนี่ยสำหรับการโจมตีที่เป็น damage เวทมนต์เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเอาไปใส่ที่ตัวละครที่เป็น damage กายภาพ skill นี้จะไร้ประโยชน์ไปโดยสิ้นเชิงนะครับ มาดูกันที่ skill ถัดไปนะครับ ก็คือโฟกัสนั่นเองครับ skill นี้เนี่ยจะทำการเปิดใช้งานตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าล้างผลไม่ได้นะครับ skill นี้ส่งผลให้ damage เวทมนต์เพิ่ม 10%ในเลเวล1 20%ในเลเวล2แล้วก็ 30%ในเลเวล3ครับ เป็นอีก skill หนึ่งนะครับที่ผมมองว่าตัวนักเวทน่าจะมีไว้นะครับ แม้ว่าจะมีผลแค่2 turn เนี่ยแต่สำหรับนักเวทที่ค่อนข้างตายง่ายเนี่ย skill นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเพิ่ม damage ได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ยังการันตีได้ด้วยนะครับ ส่วน skill ที่3เนี่ยก็ยังอยู่กับสายเวทมนต์เช่นเดิมครับ skill นี้น่าสนใจมากด้วยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มในส่วนของ damage เวทมนต์แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนพลังโจมตีแบบเป็นหน่วยด้วยนะครับ skill ของสายนักเวทนี่ก็คือ Magic นั่นเองครับ โดยในเลเวล1เนี่ย damage เวทมนต์จะอยู่ที่ 5%ครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้อีก 120 หน่วยนะครับ ส่วนในเลเวล3เนี่ยจะขึ้นไปถึง 15%แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มอีก 600 หน่วยเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ damage กายภาพกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ skill นั้นก็คือ power นั่นเองครับ skill นี้จะคล้ายกับ Magic เลยครับ แต่ต่างกันที่ skill นี้สำหรับตัวละครที่ทำ damage กายภาพนั่นเองนะครับ ในส่วนเลเวล1เนี่ย damage กายภาพเนี่ยจะเพิ่ม 5%แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไป 120 หน่วย พอมาระดับ 2 เนี่ย damage เพิ่ม 10%นะครับ พลังโจมตีเพิ่ม 360 หน่วย แล้วก็พอมาระดับที่ 3 damage เพิ่ม 15%และเพิ่มพลังโจมตี 600 หน่วยครับ เป็นอีก skill หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการ damage แรงๆนะครับ แล้วก็มาถึง skill ถัดไปนะครับสำหรับสายโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Valor นั่นเองนะครับ เรียกได้เลยว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของ skill Focus นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเปิดใช้งานตั้งแต่ turn แรกนะครับ แล้วก็ล้างผลไม่ได้ด้วยนะครับ โดยจะส่งผลให้ damage กายภาพเนี่ยเพิ่ม 10%ในเลเวล1 20%ในเลเวล2 แล้วก็ 30%ในเลเวล3ครับ ส่วน skill อื่นๆของกลุ่มนี้นะครับก็สามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลยทีเดียวนะครับ skill แรกเนี่ยก็คือ Crit Rate นะครับ จะส่งผลให้อัตราการติด critical ของตัวละครที่สวมใส่เนี่ยเพิ่มขึ้น โดยเลเวล1เพิ่ม 5%เลเวล2เพิ่ม 11%แล้วเลเวล3เพิ่ม 17%นั่นเองครับ ส่วนในส่วนของ Crit Damage เนี่ยจะคล้ายกันครับ แต่ว่าเป็นคนละ skill กันนะครับ Crit Damage เนี่ยจะส่งผลให้ตัว damage ของการโจมตี critical เนี่ยรุนแรงขึ้น โดยเลเวล1เนี่ยจะเพิ่ม 10%เลเวล2เพิ่ม 20%และเลเวล3เพิ่ม 30%นะครับ ซึ่งจำง่ายๆแบบนี้นะครับ Crit Rate เนี่ยคืออัตราการติดครับ ถ้าคุณอยากให้ skill นี้ติดบ่อยๆอ่ะ คุณก็ต้องใช้ในส่วนของตัว Crit Rate แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าอยากให้ตัวนี้เมื่อติด critical เนี่ยมีพลังโจมตีรุนแรงมากๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้คุณใช้ Crit Damage นั่นเองครับ skill ต่อไปก็คือ Morale นั่นเองครับ หากกรณีที่ตัวละครที่สวมใส่เนี่ยเสีย HP 1%จะทำการเพิ่ม damage 0.1%ในเลเวลที่ 1 พอเลเวลที่ 3 ปั๊บเนี่ยขึ้นมาเป็น 0.3 ซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าน่าสนใจไหมเอาจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างเงี้ยต่อให้ HP เราหายไป 90%เนี่ย พอมันเพิ่มกลับมาเนี่ย มันก็เพิ่มกลับมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือประมาณ 29.7 นะครับ มันก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับ มันก็เลยคือสำหรับผมมาต่อให้มันเป็นเลเวล3อ่ะมันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมมองว่าเอาไปอัพ skill อื่นน่าจะดีกว่านั่นเองครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งสาย damage นั่นก็คือ penetration นะครับ ในส่วน penetration เนี่ยจะส่งผลให้การโจมตี final damage ออกมาเนี่ยไม่สนใจค่าพลังป้องกันนะครับ 10%ในเลเวล 1 20%ในเลเวล 2 แล้วก็ 30%ในเลเวล 3 นะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดีอีก skill หนึ่งเลยนะครับ skill ต่อมาเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการค่าความเร็วหรือว่า speed นั่นเองครับ นั่นก็คือ skill dexterity นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของ skill นี้นะครับ จะเพิ่มความเร็วในรูปแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในหน่วยด้วยนะครับ โดย skill level ที่1เนี่ยเพิ่มความเร็ว 3%พร้อมกับความเร็วอีก 20 หน่วยนะครับ แล้วก็พอมาถึงในระดับที่3เนี่ยจะเพิ่มความเร็วไปถึง 15%แล้วก็อีก 60 หน่วยนะครับ ในส่วนของ skill นี้เนี่ยมีอยู่ตัวละครหนึ่งนะครับที่เรียกได้เลยว่าไม่ต้องใช้นะครับนั่นก็คือ Little Prince นั่นเองครับ เพราะว่าหมอนี่เนี่ยมีเอฟเฟกต์โจมตีก่อนโดยไม่สนใจค่าพลังความเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของ skill สุดท้ายนะครับของกลุ่ม buff สนับสนุนนั่นก็คือ Purification ครับ ซึ่งจะส่งผลให้ตอนเริ่ม turn เนี่ยมีโอกาสล้าง debuff ให้กับตนเอง 30%ในเลเวล 1 45%ในเลเวล 2 60%ในเลเวล 3 นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ เรามาต่อกันด้วยในกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่ม debuff นั่นเองนะครับ skill แรกก็คือ Ascetic ครับ จะส่งผลให้มีโอกาสลดอัตราการได้รับ heal และลดผลของ skill heal ของศัตรูลงนั่นเองครับ โดยในเลเวลที่1เนี่ยมีโอกาส 20%ลดอัตราการได้รับ heal แล้วก็ผลของ skill heal ลง 10%ครับ ซึ่งจะเพิ่มสูงสุดในระดับที่ 3 นะครับ ซึ่งมีโอกาสถึง 36%เลยทีเดียวนะครับ แล้วในส่วนของอัตราที่ลดลงไปเนี่ยก็ลดลงไปถึง 30%เลยทีเดียวนะฮะ skill ต่อมานะครับเป็น skill ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนั่นก็คือ skill Blast นั่นเองครับ ในส่วนของเลเวล1เนี่ยหากทำ damage เกิน 30%ของ HP ศัตรูจะมีโอกาส 20%ที่จะทำให้อีกฝ่าย stun เป็นเวลาทั้งสิ้น 2 turn ครับ และสูงสุดในระดับที่ 3 ที่หากทำ damage เกิน 26%ของ HP ศัตรูก็จะมีโอกาส 40%ที่ทำให้อีกฝ่าย stun ก็ถือว่ามันเป็น skill ที่เหมาะกับตัวละครที่มีพลังโจมตีแรงๆนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีพลังโจมตีที่รุนแรงได้เนี่ย ผลของ skill นี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทีมคุณอย่างมากเลยนะครับ เพราะมันสามารถ stun ศัตรูตัวนั้นได้ด้วยนั่นเองครับ skill ต่อมานะครับก็เป็นอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง skill นี้จะสามารถล้าง buff ทั้งหมดที่เป้าหมายมีได้นะครับ นั่นก็คือ Dispel นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของโอกาสในการล้าง buff เนี่ยจะเริ่มที่ 10%นะครับในเลเวล 1 จากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ไปจนถึง 30%เลยทีเดียวในเลเวลที่ 3 นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของกลุ่มที่ 3 นะครับ กลุ่มที่ 3 เนี่ยนอกจากมี buff กับ debuff เป็นตัวหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะมี skill พ่วงมาด้วยนะครับ ซึ่ง skill พวกนี้ก็จะบอกประมาณว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมี skill 1 กับ skill 2 นะ ก็จะส่งผลให้เราอ่ะจะโจมตีศัตรูตัวนี้แรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ โดยอันนี้เรามีถึง 7 skill เลยทีเดียวนะครับ skill แรกเนี่ยคือ Precision ครับ ในส่วนของ Precision เนี่ยจะทำการเพิ่มในส่วนของค่าฮิตนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาเพิ่มให้ 6%ในเลเวล 1 ก่อนนะครับ ไปจนถึง 14%ในเลเวล 3 นะครับ มันค่อนข้างดูน้อยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ถ้ากรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมี skill Dodge หรือ Sweep นะครับ จะส่งผลให้ damage รุนแรงเพิ่มขึ้นอีก 5%ในเลเวลที่ 1 ครับ แล้วก็รุนแรงไปจนถึง 15%ในเลเวลที่ 3 เลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น skill สาย buff นะครับแบบพ่วงพิเศษอีกเช่นกันนะครับนั่นก็คือ skill Dodge ครับ โดยตัวหลักเนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนอัตราการหลบหลีกให้ 6%ในเลเวล 1 ครับ แล้วก็สูงสุด 14%ในเลเวล 3 ครับ พร้อมพ่วงมาด้วยหากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมี skill อย่าง Power หรือว่า Mana เนี่ยก็จะลด damage ลงนะครับ 5-15%เลยตามแต่ระดับเลเวลนะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยเรามองว่าจะมีประโยชน์สูงสุดเมื่อเลเวล 3 นะครับ เพราะว่าส่วนที่พ่วงมาเนี่ยก็คือยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าต้องลุ้นอยู่ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสายโจมตีกายภาพส่วนใหญ่เขาก็ใส่มาอยู่แล้วนะครับ ส่วน skill Mana นะครับ จริงๆแล้วว่าผมไม่แน่ใจกับไอ้ skill นี้มากนักนะครับ แต่คิดว่าน่าจะคือ skill magic นั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็น skill เดียวกันนะครับ คือเกมนี้คือนิดนึงนะครับ คือเขาจะชอบเขียนชื่อ skill บางอย่างผิดครับ มันก็เลยส่งผลให้บางอย่างเราก็ต้องคาดเดาเอาเองนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของ map เนื้อเรื่องอะไรบางอย่างด้วย คือเขาเขียนผิดหลายจุดอยู่นะครับ skill ต่อมานะครับนั่นก็คือสาย debuff นั่นเองครับ skill นั้นก็คือ Soul Extinguisher ครับ จะส่งผลให้มีโอกาสกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยชุบชีวิตได้เป็นเวลาทั้งสิ้น 4 turn เลยทีเดียวนะครับ โดยที่โอกาสของ skill เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 10%ในเลเวลที่ 1 และสูงสุด 30%ในเลเวล 3 นอกจากนี้ยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มตรงที่หากศัตรูมี Talent Skill ชื่อว่า Brace หรือ Survive นะครับ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยโจมตีศัตรูแรงขึ้น 5-15%เนี่ยตามเลเวลของ skill ด้วยนะครับ ถ้าเลเวล 1 ก็ 5%นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่าคนก็มักจะติดในส่วนของ skill Brace กับ Survive อยู่แล้วนะครับ ก็คือไว้เพื่อชุบชีวิตนั่นแหละครับ ต่อมานะครับเรามาดู skill ที่เรียกว่าเฉพาะกลุ่มมากๆจริงๆนะครับนั่นก็คือ Suppression ครับ ในส่วนของ Suppression เนี่ยจะส่งผลให้หากศัตรูมี Talent Skill อย่าง Regen หรือ Vitality นะครับ ถ้ามี 2 skill นี้นะครับจะทำ damage เพิ่ม 15%ในเลเวลที่ 1 และมากสุด 25% ในเลเวลที่ 3 ครับ ที่บอกว่าเฉพาะทางเพราะว่ามันมีแค่นี้จริงๆครับ มันไม่มีบวก status หรือว่าอะไรเพิ่มให้เลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ skill อย่าง Regen เนี่ยคนก็มักจะใช้กันเยอะนะครับ เพราะมันเป็นตัวเติมเลือดตอนต้น turn นั่นเองครับ แล้วต่อมานะครับเรียกได้เลยว่าเป็นตัวกันชุบชีวิตนั่นก็คือ Exorcism นั่นเองครับ โดยที่คำอธิบายของ skill นี้เนี่ยเขาเขียนไว้ก็คือจะส่งผลให้ความสามารถในการชุบชีวิตของ skill Phoenix เนี่ยไร้ผลนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครที่มีความสามารถนี้นะครับ จะทำให้โจมตีแรงขึ้น 10%ในเลเวล 1 และ 30%ในเลเวล 3 นะครับ สุดท้ายคือ Protection นะครับ ซึ่งจะลด damage ให้หากกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยมี Talent Skill อย่างในส่วนของ Crit Rate แล้วก็ Combo นั่นเองครับ โดยเมื่ออีกฝ่ายเนี่ยโจมตีเข้ามา damage นั้นเนี่ยจะลด 10%ในเลเวล 1 ครับ แล้วก็ลดไปจนถึง 30%ในเลเวลที่ 3 เลยทีเดียวนะครับ ก็จริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้ว skill กลุ่มที่เขาเลือกมา 2 ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคนใช้อยู่แล้วนะครับ เช่นอย่าง Crit Rate หรือว่า Combo เนี้ยมีคนใช้อยู่นะ แล้วก็อย่าง Regen ก็มีคนใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือแต่ว่าถ้าคุณใส่เข้ามากับ skill พวกนี้คือคุณก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะว่า มันจะได้ผลหรือเปล่า เพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใส่มาเนี่ย หรือว่าไปใส่ skill ตัวอื่นที่มีผลเป็นอย่างอื่นเนี่ย เขาก็จะไม่ได้รับผลจากตรงนี้นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มต่อมานะครับ คือกลุ่มที่ skill เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อได้รับการชุบชีวิตนั่นเองครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมี 2 skill นะครับ skill แรกเนี่ยคือ Blink ครับ จะทำงานเมื่อตัวละครเนี่ยได้รับการชุบชีวิต ส่งผลให้อัตราการหลบหลีกเนี่ยเพิ่มนะครับ โดยเพิ่ม 5% ในเลเวล 1 แล้วก็เพิ่ม 25% ในเลเวล 3 นั่นเองครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยคือ Battle Spirit ครับ จะส่งผลให้เมื่อได้รับการชุบชีวิตนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับ โดยเริ่มที่ 10% ในเลเวล 1 และสูงสุดถึง 30% ในเลเวลที่ 3 นั่นเองครับ ซึ่งในความเห็นของผมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือผมมองว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆ ที่น่าจะเลือกหรอกครับ มันเป็น feel พลิกเกมซะมากกว่านะครับ ถ้าพลิกได้นะ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ที่ชุบมาเนี่ย HP จะไม่เยอะเนี่ย แล้วถ้ามาเจอตัวละครที่เป็นสายกำจัดตัว HP ต่ำๆอยู่แล้ว อย่างเช่น Dark Queen Britney หรือว่าหงอคงเองเนี่ย มันก็จะรอดกลับไปได้ยากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอชุบกลับมาแล้วอะตัว support ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าล่อแร่แล้วแหละ มันก็จะฮิวไม่ทันนู่นนี่ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมาแก้เกมอะหรือว่าโอกาสที่ buff ตัวนี้มันจะมีประโยชน์แบบ 100%อ่ะมันก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับ ในมุมมองของผมนะ ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า skill กลุ่มนี้จะมีก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะพ่วงมากับ sigil ที่คุณสวมใส่นั่นแหละ บางทีมันก็มาด้วยกันนะเนาะพร้อมกับ skill ที่ดีกว่า เราก็เลยใส่ skill นี้มาเป็นตัวแถมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของกลุ่มที่ 5 นะครับ กลุ่มนี้จะมีผลต่อเมื่อทำการโจมตีศัตรูนั่นเองครับ skill แรกคือ deceleration ครับ ส่งผลให้มีโอกาสลดความเร็วของเป้าหมายลง 10% 2 turn ครับ ไม่ว่าจะเลเวลไหนก็ตามก็ลด 10%แต่โอกาสเนี่ยมันจะเริ่มที่ 20%ในเลเวล 1 และ 40%ในเลเวล 3 นะครับ หากคุณฟังคลิปในส่วนของตัว tier list ไปแล้วเนี่ย คุณคงจำได้นะครับว่ามีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของ skill นี้นะครับนั่นก็คือซินดี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีซินดี้แล้วคุณใส่ skill นี้ไป ผมแนะนำว่าถอดออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรครับ ความสามารถของเธอเนี่ยยังไงก็ติดสถานะ slow อยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือ Sarcasm นะครับจะส่งผลให้เมื่อทำการโจมตีมีโอกาสที่จะบังคับให้เป้าหมายเนี่ยโจมตีปกติ 1 turn โดยมีโอกาสเริ่มที่ 4%ในเลเวล 1 แล้วก็มากถึง 12%ในเลเวล 3 เลยทีเดียวครับ ในความเห็นของผมนะครับ ผมจะชอบในส่วนตัว Sarcasm มากกว่านะครับ เสียอย่างเดียวครับ rate ในการติดเนี่ยมันต่ำมากนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มาก เพราะมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหยุดใช้ skill ไป1 turn นะครับ เราต้องมาโจมตีปกติอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และ skill ต่อมานะครับนั่นก็คือกลุ่มเฉพาะทางนั่นเองครับสำหรับตัวละครที่ใช้ heal หรือว่า skill ชุบชีวิตเท่านั้นนะครับ skill นี้ถึงจะมีประโยชน์นะครับ skill นั้นก็คือ Mirror นั่นเองครับ ในส่วนของ Mirror นะครับจะส่งผลให้เมื่อใช้ skill heal หรือ skill ชุบชีวิตนะครับจะมีโอกาสล้าง debuff ให้กับตัวละครในทีม 1 ตัวนะครับ โดยที่จะเล็งตัวละครที่มีสถานะ control ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเล็งไปในส่วนของตัวละครที่มีสถานะ debuff เป็นอันดับต่อมานั่นเองครับ โดยอัตราการเกิดเนี่ยจะเริ่มที่ 20%ในเลเวล 1 ครับ และจะสูงสุดถึง 40%เลยในเลเวลที่ 3 นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับตัวที่มี skill heal อยู่แล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของ 6 กลุ่ม skill นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าตัวเองชอบ skill ไหนบ้างนะครับ ส่วนถ้า skill ตรงนี้ยังไม่รู้สึกว่ายังไม่โดนใจนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีอีก 4 กลุ่ม skill เลยทีเดียวนะครับ ที่รอคุณอยู่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ช่อง Nagashima ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับ